สวัสดีค่ะ ลงสวนฝรั่ง เก็บเที่ยงแล้ว น่าจะใกล้เที่ยงแล้ว แดดร้อนไปหน่อย มาเปลี่ยน หลักสปริงเกอร์ก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้ดูนะคะ ที่สวนเราจะให้น้ำแบบนี้นะคะ ดู ต้องดูน้ำก่อนว่า นี่ไงเห็นไหมคะ เราจะให้น้ำแบบนี้นะคะเห็นไหมเอ่ย เห็นหัวมันไหมนะ เข้าไปใกล้ไม่ได้รดน้ำอยู่เปียก รดดาวเรืองด้วยรดน้ำดาวเรือง อีกสักพักเราจะได้ค่อยปิดมัน ให้มันเปียกให้มันชุ่มอีกสักนิดนึง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่แหละคือการที่เราลดน้ำ เราจะใช้เป็นสปริงเกอร์บน มาแล้วมาแล้ว วัชพืชเดี๋ยวกำจัดไปหลายรอบแล้วเนี่ย แต่มันไม่หมดสักที ไอ้พวกเนี้ย ดอกมันกำลังเริ่มเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมเอ่ยนี่ นะ ไอเนี้ยจะรดน้ำเยอะไปก็ไม่ดี ดอกร่วง ชั่วโมงหนึ่ง นะคะ กำลังจะพอดีแต่ฝั่งนู้นกำลังจะออกดอกเป็นดอกตุ่มๆแบบนี้นะคะนี่ มันจะเป็นดอกตุ่มๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราทำสาวไม่พร้อมกันไง เราทำสาวไม่พร้อมกันเวลาเราห่อมันจะได้ทัน เนี่ยแบบนี้เห็นไหมคะนี่ เวลาเราตัดยอด เราตัดยอดแล้วมันก็จะแตกออกมาแบบนี้นะคะเห็นไหมเนี่ย เหมือนเราตัดตรงนี้ใช่ไหมคะตัดตรงนี้ แล้วมันก็จะแตกออกมาสอง แตกออกมาเยอะกว่าเดิมนะคะ นี่มันก็เริ่มละ เริ่มออกมาแบบนี้แล้วนะคะนี่เห็นไหม เริ่มละเริ่มออกละ แต่เราจะไม่ใส่ปุ๋ยจะไม่ฉีดฮอร์โมนช่วงนี้นะคะ ลดอีกสักพักก็ปิดแหละ เพราะว่าลดเยอะเกินไป มันก็จะสลัด ใกล้ละก็จะได้ปิดแหละ เราจะไปลดตรงนั้นต่อ ดูได้นะคะนี่ เห็นไหมเอ่ยเนี่ย เราก็จะมาเก็บรายละเอียดห่อแบบนี้นะคะตอนเย็นเนี่ยแบบเนี้ย เห็นไหมเนี่ย ลูกไหนมันสุกแล้วก็เก็บขายไปเรื่อย ลูกไหนไม่ได้ห่อแล้วก็ห่อนะคะ เนี่ยแบบเนี้ยมันโตขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ห่อนะคะเนี่ยเห็นไหม นี่ ไม่ยากนะคะกับการทำฝรั่ง เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจแล้วก็อยู่กับฝรั่งเนี่ยอยู่กับมันเนี่ยตลอดเวลาศึกษา ว่า เราต้องใช้วิธีแบบไหน ทำยังไงมันก็ต้องศึกษาเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเนี่ยก็อยู่กับฝรั่งเนี่ย5 ปีแล้วนะคะ5 ปีแล้วจะปีที่6แล้ว นะคะ แล้วก็ลองผิดลองถูกมาจนแบบรู้ทุกอย่างว่าเราต้องทำยังไงกับพวกเพี้ยอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีเลยนะคะดูได้เลยนะคะ จะให้ดูใต้ใบมัน นี่นะคะดู จะไม่มีเพี้ยเลย นะคะ กำลังออกเยอะเลยเห็นไหม เนี่ยดอกมันกำลังออกเยอะเลย เนี่ยตรงเนี้ยโอ้เยอะเป็น20-30 ลูกแต่เราไม่สามารถเอาไว้หมดได้อย่างมากเอาไว้แค่3 ลูก เป็น20เนี่ยเราไว้แค่3-4 ลูกพอ และลูกจะโตมากนะคะ รอบเนี้ยรู้สึกว่าจะดก รอบต่อไปเนี้ยจะดกมาก ต้องดูวิธีการให้น้ำด้วยไงให้น้ำเยอะไปก็ดอกร่วงเหมือนกัน เนี่ยดอกมันยอดมันเราต้องเด็ดทิ้ง แล้วก็มาสอยออกเรื่อยๆเลย เนี่ยแบบนี้เห็นไหมคะจะออกมาเยอะมากเลยช่วงนี้เราจะไม่ฉีดฮอร์โมนนะคะเนี่ย จะไม่ฉีดและฮอร์โมนเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยไปแล้ว ไม่ต้องฉีดอีกแล้ว รอแต่ห่ออย่างเดียว แล้วก็ ใส่ให้น้ำใส่ปุ๋ยนี่เรารอให้ ห่อหมดลูกก่อนเราถึงใส่อีกเพราะว่าเราใส่ไปหลายรอบแล้ว ตรงเนี้ยเราใส่ไป2 รอบแล้วมั้งปุ๋ยอะ ก็พอแล้ว ให้ได้ห่อลูกหมดทุกรอบเพราะว่ามันจะไม่ไกลกันเท่าไหร่หรอกรุ่นเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อีกสัก น่าจะครึ่งเดือนก็ได้ห่อแล้วเนี่ยแบบเนี้ย โอ้โหดู การให้น้ำของเรา จะโอเคมากเลยนะคะ แบบเนี้ยเอ๊ะ นี่ ดูได้นะคะ พอเราแตกออกมามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมเราเด็ดออกอย่างเงี้ย เอากรรไกรตัดกิ่งมาตัดก็ได้เอากันเนี้ย เดี๋ยวมันก็ เติบโตขึ้นมาเองแตกกิ่งก้านสาขาขึ้นมาเองนะคะ ไม่ต้องกลัวแบบเนี้ยเราห่อเลยเนี่ยแบบเนี้ย อีกวันนึงเราก็ห่อได้ละเราเก็บรายละเอียดทุกวันห่อนะคะ ไม่ต้องกลัว ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะคะโชติกาชาแนลนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ